สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีมนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า ตามคุณยาย ตามตูดคุณยายพี่น้องจ้า คุณยายสิพาไปเบิ่งไข่มด
อันนี้ก็ว่าสิหยิบ มันก็บ่ได้หยิบ ก็เอาไปจ้างป้าเดินหยิบให้เลยนะ ป้าเดินเราบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เฮือนนะ เราหยิบอันนี้ให้ เดี๋ยวสิเอาตัดแหงให้ ให้ป้าเดินหยิบ
รอคุณยายไปแหย่มดพี่น้องจ๋า ฮังมดเต็มสวนหนึ่ง มันหายังบ่ไข่ มันกำลังจะเริ่มไข่
เขาไม่ตัดมันไม่เห็นหรอก
พรุ่งนี้ ไปพี่น้องจ๋า คุณยายจะพาไปเบิ่งไข่มดแดง ฮะ จักแล้ว บ่เคยแหย่เบิ่ง
ไข่บ่
ยัง
แต่ต้นนี้จะเป็น
ยออังยัง
ตอนแรกก็บ่ออกมาเดี๋ยวนี้
ไปกันเลย บ่ได้แหย่ไกลดอกพี่น้องจ๋า แหย่อยู่เลาะสวนนี่ละ บ่ได้เข้าป่าเข้าดงหรอกนะคะ โอ้ย คุณยายให้น้ำ คุณยายให้น้ำเปียก เปียก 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 เปียก
เดี๋ยวนี้บ่ไข่บ่เจ้าหาหาโผล่
สิได้ จักแล้วบ่เคยเห็น อ๋อ มันอยู่ในตุก คุณยายตัดต้นไม้ มันก็เลยเข้าไปอยู่เงา
มันบ่ไข่บ่
ไว้ไผสิไปฮู้จัก
โอ้ ไข่ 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 ไข่เจ้า
ไข่สิเฮ็ดแนวใดซะ
ต้องเอาพร้ามาถางอันนะออกซะก่อน จึงสิได้ ไข่แท้ แหย่แล้วยั่วออกละ เอาพร้ามาถางอันนั้นก่อน
ยั่วยั่ว ตัดต้นไม้แล้วมันบ่มีใบไม้อยู่ มันก็ไปอยู่อันบ่งต้นไม้ ใบไม้แตก มันก็ห่ออยู่หั่นละยาย ห่ออยู่ใบตองกล้วยฮะ มันสิเข้าอยู่บ่
จักแล้ว รู้แล้ว สิได้ โอ้ มาไปหมดแล้วเด้อ
ทางเทิงหั่นเด้ ปานมันสิเอาไปเบิด
ทำมาหากินแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ทำมาหากินละ ทำมาหากินละ
เบิ่งโห
ทำมาหากินละพี่น้อง
โห เห็นอยู่บ่ อ๋อ
การทำมาหากินละ
ยังบ่ได้หมดได้ยาย เบิ่งใบตองห่อๆ ค่ะ
แต่จ้ารถไถมา
เออ ได้ยินเสียงรถไถอยู่ อ๋อ
คักแท้ จัดไป จัดไป
อ๋อ โยดล่ะ
พี่น้องจ๋า
อ๋อ
โยดตุ๊บ เปลี่ยนสลักหวาน
บ่ได้หาไก่พี่น้องจ๋า อยู่ใบตองกล้วยคุณยายนี่ หมด อ๋อ อยู่ตบโศบ ตัวนี้แล้วมันสิเอาแนวใด ยายต้องไปจีกเอาอันนั้นตั้งไว้
ทำบ่เอาพามา เอามาพามาไป มาตัดจุดแล้วก็มา
เบิ่งคุณยายพี่น้องจ๋า เอาอยู่ต้นกล้วยเจ้าของ อ๋อ ไปเลย มดแดงก็มาไข่ต้นมะกล้วยอันนี้ มันบ่มีใบไม้เนาะ เบิ่งผู้ ใบอันนี้ก็ตายหมด เอาไม้ไปแหย่ตัวน่ะยาย เอาไม้ไปสุกตัวฮะ บ่ เอาไม้ตัวนี้ไปเอาตัวหันเด้ ที่ว่าอยู่ใน มันเป็นอยู่เงา มันโพด มันบ่เข้า อ๋อ สะโละลงทางใต้พู้น
มันบ่คือมันงามเลย
อ๋อ หยาดปบๆ เออ ถืกอยู่ยาย
นี่มันล่ะ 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 ไป
<laughs> ไปเบิ่งพี่น้องจ๋าคุณยายสิไปเท ไข่ใหญ่เห็นแล้ว เบิ่งผู้ ให้แม่มันไต่ออกพี่น้องจ๋า ให้แม่มันไต่ออก
อันนั้นมาทำแม่สิกิ้วเราก็ไปเอาควายมาได้ไหม ควายเทก ไปสองคนแล้วไปคนเดียว
เออ หัว ดูคุณยาย อ๋อ อันอุตส่าห์อันบักใหญ่มาใส่ เรียบร้อยแล้ว ไข่มด เอาไปปล่อย เอาแม่มันไปปล่อยพี่น้องจ๋า ปล่อยขึ้นต้นม่วงคือเก่า มันถึกน้ำเดี๋ยวมันก็ขึ้น สลบน้ำเฉยๆ เหียครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่ง ได้ พี่น้องจ้า เบิ่งนี่ เรียบร้อย โอ้โห
ไปละควาย
ไข่เต็มเต็ม ไข่เต็มเต็ม อ๋อ ขาวกักสากอยู่ ขาวกักสาก ได้แกงหนึ่งพี่น้องจ๋า เอาอยู่อันใบกล้วยอยู่ใต้สวนนี่ ได้ถ้วยน้อยพอดีเลย เอามือให้แม่น้องพลอยกอย แกงใส่ผักหวาน เก็บแล้วละผักหวานก็ได้ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่